สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องศรัทธามหาเวทนะครับผมวันนี้ก็ <coughs> ก็นำพระชัยเหมือนเดิมนะครับผม แต่ได้มาใหม่ห้าองค์นะครับผมแล้ววันนี้พิเศษจะมีองค์พระชัยสามขานะครับผมซึ่งหาพบได้ยากนะครับผม แล้วก็จะมาพูดถึงการล้าง นะครับผมล้างพระชัยล้างพระกุประมาณนี้ <coughs> ล้างแล้วมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนที่จะ ว่าล้างมาแล้วจะสวยหรือล้างมาแล้วจะมีเกิดอ่า ไปเจอพระซ่อมประมาณนี้นะครับเพราะว่าพระ คล้ายๆพระกุชุดเป็นพระชัยหรือพระกุอยุธยา จะ อันนี้ผมพูดคร่าวๆให้ฟังนะครับ อ่าความเป็นมาของพระกุนี้ คือไม่ได้ฝังไม่ได้ลงกุไว้สมัยอยุธยาเลยนะครับผมคือ ต้องทำความเข้าใจก่อน พระสมัยอยุธยา มีการ มีการขุดขุดขุด ขึ้นมา ก่อนก่อนแล้วนะครับผมจะเป็นครั้งสองครั้งนี่แหละก็ ก็มา ทีนี้กรมศิลปากรไล่เก็บ คนที่เอาเป็นพระกุไปก็มาคืนประมาณนี้ครับผมก็เลยไปเจาะที่อ่าที่เราเห็นกันว่าอ้าวถ่ายไอฐานพระชัยนะครับผมฐานพระชัยส่วนมากจะอ่าดูนะครับผมส่วนมากจะมีรูอย่างนี้นะครับผมเนี่ยรูรอยเจาะ เจาะอย่างนี้นะครับผม คือพระพวกนี้โดน ขึ้นกุมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มาเจาะ แล้วก็ เขาก็ตามเก็บแล้วเขาแต่ก่อนไม่เป็นที่นิยมนะครับผมก็ไปคืน ไปคืนที่วัด นะครับผมคืนลงที่วัดแล้วก็วัดก็ เอาเก็บลงกุตามเจดีย์นะครับผมเก็บฝังใต้เจดีย์ลงกุตามเจดีย์นะครับผมแล้วก็มีการบูรณะ อีกครั้งหนึ่ง สังเกตนะครับว่าวัดสมัยอยุธยา มีการบูรณะกี่ครั้งนะครับผม ส่วนมากก็ สามถึงสี่ ครั้งนะครับผมตามระยะเวลา ก็คิดเล่นๆค่าบูรณะรอบแรกนะครับผมครั้งแรกเลยน่าจะพระขึ้นกุนั้นคงจะเยอะ นะครับผม ขึ้นมาแล้วก็ ที่จริงพระบูชาแบบพระชัยอยุธยาอย่างเงี้ยพระสมัยอยุธยาพระอ่าพระอยุธยาพูดง่ายๆก็คือพระบูชานะครับผม ตอนแรกมีเยอะนะครับผมพระพระอ่าพระบูชาอยุธยานี่เยอะมากนะครับผม พระชัยไม่ต้องพูดถึงแต่ก่อนนี้ ซื้อพระชัยองค์เล็กนะได้ยินว่าแถวสุพรรณแต่ก่อนซื้อองค์ละห้าร้อยไม่มีคนซื้อครับผม อ่าพระชัยองค์เล็กๆนะครับผม เราจะเอาไปตัวอย่างให้ดูนะครับผม อ่าพระชัยองค์เล็กนะครับผมจะนี่องค์แค่นี้องค์เล็กหน้าตัก หนึ่งจุดห้า นิ้วอย่างนี้นะครับผม แต่ก่อนไม่มีคนเก็บนะครับผมตามวัดเก่าๆนี่ไม่มีคนเก็บยิ่งสภาพแตกร้าวแบบนี้ยิ่งไม่มีคนเก็บเลยนะครับผม สมัยแต่ก่อนนะครับผม ห้าร้อยแปดร้อยนี่ไม่มีคนซื้อ นี่ นะครับ แต่ก่อนไม่มีคนซื้อเลยสภาพแตกหักอย่างเงี้ยสองสามร้อยสองร้อยร้อยกว่าบาทไม่มีคนซื้อเลย แต่พอมาทีนี้ชาวจีนมานิยมชาวจีนไต้หวันฮ่องกงมาเลเซีย สิงคโปร์เขานิยมเก็บ นะครับผมเขามาเหมาเอาเป็นตะกร้าตะกร้า เอาออกจากประเทศไทยเราไปนะครับผมเอาไปขายต่างประเทศ เขานิยมมาตั้ง คือคือนานแล้วครับจนปัจจุบันนี้ก็ยังนิยมอยู่นะครับผม ไทยเราก็หายากนะครับผมหน้าตักใหญ่ๆแบบสี่นิ้ว ห้านิ้วหกนิ้วเนี่ยหกนิ้วมีอยู่ที่ผมองค์หนึ่งนะฮะ ห้านิ้วก็มีองค์หนึ่งและสี่นิ้วนี่มีเยอะอยู่ ที่จะมาพูดถึงก็คือ พระกุการล้างพระกุนะครับ ล้างแล้วจะได้สภาพแบบไหน แล้วก็องค์นี้ผมล้างมานะ อ่าดูสังเกตดูเดี๋ยวผมจะเอารูปที่ก่อนล้างมาให้ดูนะ นี่เป็นเนื้อสำริดนะครับผมเพราะว่า ถ้า คนดูไม่ออกนี้จะ เจอเลซิ่งเยอะเพราะว่าการทำเลซิ่งเป็นพระพระชัยเยอะมากถ้าดูไม่เป็นหรือว่า ไม่แน่ใจนี่ เงินเป็นหมื่นนะฮะผมต้องทิ้งอ่า บางองค์นี่หลายหมื่นเลยนะครับผม อันนี้ซื้อกับพี่คนที่รู้จักกันนะครับอ่าเขารับประกันแท้ให้ เออก็เลย ล้างนะครับผม ก็ การล้างก็เหมือนที่ผมบอกครับ ถ้าล้างมาพระไม่ซ่อมก็ดีไปครับถ้าล้างมาพระซ่อมก็ซวยไปครับเพราะว่าการซื้อขายเขาเขาขายให้เราเขาก็ประกันพระสัพตามสภาพนะครับไม่ใช่ว่า พระเรามาล้างแล้วมันเกิดชำรุดเออเป็นคอเห็นโค้งคอคงคอหักแล้วก็พระมีซ่อมอย่างนี้เขาไม่เขาไม่รับผิดชอบนะ ตามความจริงเขาไม่รับผิดชอบเขาจะรับผิดชอบแค่พระตามสภาพที่เขาขายให้เราเราไม่พอใจเราก็คืนเขาตามสภาพเราไม่ไม่สามารถไปล้างพระเขาได้นะครับผมอันนี้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผม ก็คือ เขาซื้อยังไงก็คือต้องกลับให้เขาแบบนั้นนะฮะ เราไม่สามารถไปล้างพระเขาได้ แต่สังเกตง่ายๆนะครับการจะซื้อพระมันมี มีวิธีสังเกตไม่ไม่ไม่เยอะครับผม สักครู่นะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูรูป รูปก่อนล้างนะ รูปก่อนล้างกับหลังล้างนะ อันนี้ อันนี้คือหลังล้างแล้วนะ ล้างเสร็จแล้ว มีรูปก่อนล้างนะอีกแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูสักครู่นะฮะ อ่า นี่ครับ ดูนะครับ อาจจะไม่สว่างเท่าไหร่นี่ อันนี้คือ ก่อนล้างนะฮะ นี่สภาพกุเต็มเลยนะครับผม สังเกตข้างล่างนี่ โอ้โห สนิมเกาะเต็มเลย นะครับผม นี่ นี่คือภาพก่อนล้างนะฮะ โอเค อันนี้ล้างเสร็จแล้ว นะครับ ก็ถามว่า มีความเสี่ยงในการล้างไหม มีความเสี่ยงนะครับผม ก็แนะนำนะครับผม ถ้า ไม่มั่นใจอย่าล้างนะครับผม เพราะว่าเสียหายมาเดี๋ยวจะบอกว่าผมแนะนำอีก นะครับ นี่คอก็ยังโอเคนะนี่ ความแข็งแรงของคอที่ผมล้างมา มันก็แล้วแต่นะครับว่าความชอบของใครผมก็ อยากลองพิสูจน์ดูว่าเออพระเก่าอย่างนี้มันถ้าล้างออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับผม อันที่ขึ้นอยู่ตรงเนี่ยสีแดงๆเนี่ยผม ดูเป็นสองอย่างนะถ้าไม่ เป็นลักแดงก็เป็นสนิมแดงฮะ ล้างยากมากเลยนะครับผมไม่ค่อยออก ดูเป็นสองอย่างแต่ผมดูว่าเป็นลักแดงนะฮะ แต่ก่อนจะมีการลงลักแดงฮะกันสนิม พระชัยอยุธยานี้นะครับผม ตีไว้ประมาณช่วงนะครับผมราชวงศ์นะครับผมปราสาททองนะครับผม ก็เป็นยุคต้นก็สุพรรณภูมินะครับ ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับสุพรรณภูมิ ก็ไหลมาเขาจะมีการการสร้างพระชัยเยอะที่สุดก็น่าจะเป็นอ่ายุค ช่วงปราสาททองนะครับ อันนี้ก็ตีเป็นปราสาททองนะครับผม จะให้ดูอีกองค์หนึ่งนะครับองค์นี้ผมล้างเองนะ องค์นี้ผมล้างเองและอีกมีอีกองค์หนึ่ง ได้มาทรงสภาพน่าจะโดนล้างมาเหมือนกันน่าจะเป็นเจ้าของเก่าเขาล้างมานะ อันนี้พระชัยอยุธยาสังคติ อ่า มีนะครับผมมีสองแบบนะครับผมทรงเครื่องน้อยทรงเครื่องใหญ่สังคติ จะให้ดูทรงเครื่องใหญ่ ไอ้องค์นี้ผมผมมองเป็นทรงเครื่องใหญ่นะ เนี่ยมองเป็นทรงเครื่องใหญ่ เนี่ยมองทรงเครื่องใหญ่เลย เพราะคมชัดมากแล้วก็มาตรงอ่า ทรงชฎาผมเลือกชฎาแล้วกัน ก็เป็น ทรงเครื่องใหญ่น่าจะเป็น แรกๆเลยแหละนะครับผมแต่ผิดถูกไงไม่รู้นะครับผมว่าแต่ผมดูเป็นอ่า เขาจะว่าสุพรรณภูมิก็มีส่วนคล้ายสุพรรณภูมิอยู่นะครับผมแต่ว่าน่าจะเป็นสุพรรณภูมิช่วง ปลายแล้วแหละมาปราสาททองหรือเปล่าประมาณนี้นะครับผม เพราะว่าดูจากโลหะแล้วก็การพิมพ์กด ตรงสังวานนี่คมชัดสวยงามเลยนะฮะ โอเคนะครับผม แล้ววันนี้เราจะมาดูอันนี้ต่อ อันนี้ก็ล้างมาแล้ว นะครับผมอาจจะของเก่ามา รักแดงเหมือนเหมือนกันฮะรักแดงเหมือนกันแต่องค์นี้สังเกต นะครับผมเขาปิดเขาปิดเศียรไว้นี่คือพระพระบูชาสมัยอยุธยาเลยนะครับเพราะว่ามีสังคติ อ่าหุ้มจีวรนะฮะ แต่เขาเปิดมาปุ๊บอ่ะ เป็นเศียรพระชัย เป็นเศียรพระชัยสังคติ อ่าเขาเรียกว่าสังคตินิยมนะครับผม กำลังค่าได้เจ็ด ก็ แต่แต่ผมว่าอาจจะให้ดูดูอันนี้อีกองค์หนึ่งนะครับเปรียบเทียบเทียบเปรียบเทียบกันดูอันนี้อ่าพระชัยสังคติ อ่าพระชัยอยุธยาสังคตินะครับผม อันนี้พระบูชา มีสังคติอยุธยาเหมือนกัน อ่าสังคติเหมือนกันแต่ว่าเศียรจะต่างกันอันนี้จะเป็นชฎา ทรงเครื่องแบบแบบกษัตริย์ อันนี้อ่าจะเป็นเศียรพระพุทธ นี่สมัยอยุธยาเหมือนกันนะครับผมข้อแตกต่าง แต่ทำไมเขาบอกว่าอ่าพระ พระทรงพระพุทธเนี่ยพระบูชาพระพุทธเนี่ย จะมีราคาเช่าหาที่แพงกว่า นะครับ แต่ผมก็ เอามาศึกษานะครับผมว่าเออก็ ผมดูจากความสวยงามนะ เพราะว่าฐานดินเนี่ย ยุคเดียวกันดินเดียวกันฮะ ฐานเดียวกัน แต่ศิลปะอาจจะแยกออกมานะว่าคนหนึ่งอ่า เอามาใส่แบบชฎาทรงเครื่องแบบกษัตริย์นี่ก็ดูสวยงามนะครับผม ก็เป็น แต่ผมชอบทรงทรงเนี้ยนะครับผมทรง อ่าพระชัยสังคตินิยมก็เป็นกษัตริย์ ทรงอ่าทรงเครื่องกษัตริย์ แล้วก็จีวรคล้ายๆแบบว่า ไอ้นี่ความคิดส่วนตัวนะผมคล้ายๆแบบว่าอ่าเขาเป็นพระชัยแต่ก่อนเขาบอกว่าเป็นตัวแทนของกษัตริย์สร้างมาให้กษัตริย์ เขาใส่นี่ก็คือว่ากษัตริย์ตอนกษัตริย์ออกผนวดหรือเปล่า พบเจอน้อยเหมือนกันนะครับผมไม่ไม่ค่อยพบเจอเยอะนะครับผม แล้วมีอีกองค์หนึ่งเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวให้ชม อันนี้ นี่ เป็นอันนั้นเหมือนกัน พระชัยอ่าสังคตินิยมเหมือนกัน แต่ดูนะครับผมอันนี้เนื้อกุไม่ได้ล้างครับอันนี้ไม่ได้เนื้อกุไม่ได้ล้าง ดูความคมชัดนะฮะ นี่ความชัด สังเกตนะครับผมสังเกตตรงชฎาอ่าสังเกตตรงนี้อันนี้จะเป็นการกดกดลงในเนื้ออ่ากดลงในเนื้อสำริด องค์เล็กก็เหมือนกันฮะองค์เล็กก็เป็นการกดลง นะครับกดลงในเนื้อสำริดใช่ไหม อ่ากดลงในเนื้อสำริด แต่องค์นี้ สังเกตนะครับผม องค์นี้ ไม่ได้กดนะ องค์นี้ไม่ได้กดลงในเนื้อสำริด ให้องค์นี้กลับมีโผล่เป็นนูนขึ้นมาเนินขึ้นมาเห็นไหมครับ นี่ทำลวดลายสวยงามเลยองค์นี้ แต่องค์นี้ผมตีเป็นสุพรรณภูมิเลยครับเนี่ย อ่ะ ตีเป็นสุพรรณภูมินี่ครับ พื้นที่ครับแคบนิดนึงนะครับผมต้องขยับมาว่า โอเค นี่ครับตีเป็นสุพรรณภูมิ เป็นราชวงศ์ราชวงศ์สุพรรณภูมินะ อ่าเป็นยุคแรกๆ นี่มีสังคตินิยมเหมือนกัน สังเกตตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ยตรงท้องจะมีมีปาด เฉียงมา แล้วแขวนตรงนี้จะมีรู เพราะว่ามีสังคติคาดข้างหลัง อ่ะเห็นไหม ปาดลงนี่ฟึบฟึบลงมาฟึบอันนี้นะครับผม ข้างหลังก็ คือ การปั้น การหล่อเงี้ย โลหะจะจะไม่โดนกดนะครับโลหะจะเป็น ที่เนินเอ่อที่เป็นคูคูขึ้นมาจากเนื้อพระนะครับ จะมีรอยชัดเจนเลย นี่ โหอะไรยังชัดเจนหมดนะครับผม นี่นะครับผมแล้วก็จะให้ดู ข้างหลัง อันนี้จะเป็นการเว้า เว้าเป็นโค้งประตูประตูโค้งอะนะครับผมส่วนมากจะเป็นฟันปลานะอันนี้จะเป็นประตูโค้ง อ่าเว้า ดินอยุธยาก็ไม่ต้องพูดถึงนะ นี่ครับ ดินดำครับดินแกลบน้ำหนักจะไม่ค่อยหนักนะ จะไม่ค่อยหนักนะครับ พระองค์นี้นะตักสามนิ้ว สามนิ้วเจ็ดนะครับ ผมรักความสวยงามนะครับผม ค่าซื้อหากันก็ มันก็ค่าเป็นพ่อค้าก็ซื้อไม่ไม่แพงแต่ก็แพงอยู่ดีฮะ วันนี้ก็ซื้อหากันราคาหลักหมื่นนะฮะหลักหมื่นนะครับผม กองอยู่อ่าอยู่ข้างหน้าผมนี่ก็ รวมๆก็ แปดเก้าหมื่นได้อยู่ฮะ อ่าอันนี้ราคาแบบตีแบบ ราคาซื้อเข้านะครับผม นี่ โอเคครับผม เรามาดู พระแบบอ่าล้างแล้วก็แบบสังคตินะครับผมสังคติพระชัยสังคติแล้วก็พระชัยล้างเป็นยังไงนะครับผมแล้วมาดูพระชัยสามขากัน นี่องค์เอกนะครับองค์นี้ อันนี้ไว้ก่อนนะครับ พระชัยสามขานะครับผม นี่ครับหน้าตักสี่นิ้ว เป็นพระชัยอยุธยาสามขาธรรมดาครับผม นี่นะครับ มีบ่ไม่ไหม นี่สามขาหาเจอได้ยากนะครับผมน่าจะเป็นอ่า พระชัยอยุธยาสามขา ก็หาเจออยู่ครับแต่ว่าหาเจอหาพบได้น้อยนะครับผมพระชัยอยุธยาสามขา ศิลปะกำแพงเพชรนะครับผม อ่า เราเคยได้ยินแกแต่ว่าอ่าพระ บูชาอยุธยา กำแพงสามขาใช่ไหมครับวันนี้พระชัยอยุธยากำแพงสามขาเหมือนกันนะครับผม อ่ามาสามขาเหมือนกัน นี่ หาพบได้น้อยครับตรงนี้หน้าตาคมมากดูดูตา ดูเม็ดตา เหมือนมีชีวิตนะครับผม ตรงนี้หน้าตักสี่นิ้วนะองค์ใหญ่นะหน้าตักสี่นิ้ว แต่ก็ การหล่อพระไม่เหมือนกันนะครับดูสังเกตนะครับผมองค์นี้จะ เอียงๆนิดนึงนะครับผม นี่ ดูความคมชัดนี่คมชัดมากนะครับ ดูแล้วเข้มขลังนะฮะ อ่าอยุธยากำแพงนะครับผม ก็ถือถือเป็นยุคต้นได้ฮะก็อยุธยากำแพงยุคต้นก็ ยุคเดียวอ่าต้นกับสุวรรณภูมินะฮะ สุพรรณภูมินะฮะ นี่อยุธยาสามขาสุพรรณภูมินะครับก็หาเจอได้ยากก็ได้มาก็มาทำคลิปให้ดูนะครับผม ความคมชัดนี่สุดยอดเลยนะครับ ดูลูกตา ดูรอยยิ้มนะฮะ ผมแพงไม่แพงไม่ว่าครับขอให้ได้แท้ก็พอ ระวังกันด้วยนะครับผมทุกวันนี้ของสวยๆเก๋เยอะมากนะครับ บางทีนี่สวย ราคาแพงแต่ซื้อมา ก็ดูไม่เป็นก็ถูกของเก๊นะครับ โอเค เราจะมาดูอีกองค์หนึ่งนะครับผมหูตุ้มนะครับผม อ่าเขาเรียกว่าสินชาวบ้านนะฮะหูตุ้มสินชาวบ้าน คือทรงเครื่องชาวบ้านก็สังเกตได้ง่ายแต่หน้าสวยมากนะ แต่ผมดูการลง สังวานการทำสังวานกันอ่าทำนี้ผมยังมองเป็นสินชาวบ้านนะไม่ใช่สินหลวงนะ แต่หน้าหน้านี้คมมาก นี่สนิมเขียวขึ้นนะครับผม อ่า นี่หูตุ้มนะ หูตุ้มยังอยู่ นี่เป็นรอยสนิมกินนะสนิมกิน อันนี้ผมเช็คเนื้ออ่าแล้วว่าเป็นเนื้อสำริดนะคันคันขุดดูนะฮะ นี่ แต่หน้านี้สวยมาก ดูนะครับผม เอ้หน้าสวยมากเลย แต่ทรงเครื่องก็เหมือนกันเหมือนเหมือน เหมือนโดน ก็เป็นการอันนั้นเข้ามานะครับ ก็น่าจะเป็นช่างชาวบ้านทำนะดู นะครับ จะให้ดูนะครับอ่าสิน สินสินคนละสินเลย อ่าองค์นี้ดูองค์นี้ นี่ องค์นี้ ความประณีต อันนี้ดูเป็นสินหลวงนะแต่ว่า ชฎาก็เป็นการกดเข้าไป นะครับโอเคแต่ องค์นี้นะครับผมก็ แล้วแต่คนมุมมองของคนนะครับผม องค์นี้ผมก็มองดูสวยความคมชัดก็โอเคนะครับดู ดูนิ้วเท้าดูนิ้วมือนะครับผม ดูนะครับผม ตามสังวานนะครับสังวาน สังวานก็ จะประมาณนี้นะครับผม โอเค นี่ข้างหลังนะ ดูข้างหลัง เอิบนี่ เป็นการวิ่งของโลหะนะครับโลหะวิ่งนะฮะ แตกตาม ตามองค์พระวิ่งโลหะจะวิ่ง นี่ ก็ไม่เป็นไรครับของเก่าโบราณโลหะวิ่งเป็นเรื่องปกติธรรมดา นี่ โดนเจาะโดนเจาะทุกองค์ฮะ ก็ขึ้นจากฐานอ่าขึ้นจากกุมา ไม่รู้กี่รอบเลยฮะ <laughs> แล้วก็ลงกุใหม่ๆ แต่ว่าทุกวันนี้ขึ้นมาแล้วก็คงไม่ได้ลงกุแล้วครับก็อยู่ตามบ้านแล้วไม่มีไม่มีกุให้ลงแล้วตอนนี้ พ่อค้าเอามาหมดแล้ว บูรณะเสร็จก็ เหลือไว้ในพิพิธภัณฑ์แค่นั้นครับไม่มีลงกุเหมือนเดิมฮะลงกุไม่มีแล้วขึ้นขึ้นกุแล้วขึ้นเลยครับทุกวันนี้ ขึ้นเสร็จก็ไปอยู่ในวัดอยู่ในวัดก็อยู่ในพิพิธภัณฑ์นะครับผม ก็ มันก็มีมันเอาความจริงมันก็หลุดออกมาอยู่แล้วครับ ขึ้นสิบองค์ อยู่ในพิพิธภัณฑ์ไม่ถึงสององค์สามองค์หรอก นะครับผม โอเค อันนี้ใหญ่สวยสนิมเขียวนะครับตรงนี้สนิมเขียวขึ้นทั่วองค์เลย สวยมากนะครับผม การเงาการมัน ของโลหะ องค์นี้สวยองค์นี้สวย นะครับผม องค์นี้ ก็ มันตีได้ เหมือนกันว่าเป็น ราชวงศ์ ปราสาททอง ต้นๆเลยครับต้นๆปราสาททอง ดูจาก ความประณีตเป็น แล้วก็น่าจะยุบต้นๆของปราสาททองนะครับผม ก็สวยนะครับผม โอเคอันนี้สนิมเขียวจบไปแล้วนะครับผมสามขาจบไปแล้วการล้างพระชัย มีความเสี่ยงยังไงนะครับผมผมไม่บอกวิธีล้างนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปล้างพระเก่าๆพังหมด อันนี้ขอขอเก็บไว้ก่อนแล้วกัน ใครอยากล้างจริงๆแล้วก็มาขอขอทักข้อความมาขอก็ได้ทักไลน์มาขอวิธีล้างแต่ผม ไม่รับผิดชอบนะคุณไปล้างแล้วมันเป็นยังไง ถ้ามันสวยแล้วก็ไม่ต้องล้างครับเก็บไว้อย่างนั้นแหละ ก็สวยแล้วแต่ผม อยากรู้เฉยๆนะครับผม อันนี้ก็ เป็นพระบูชาสมัยอยุธยาก็เรียกพระบูชานะครับผม ดูเสียนจะต่างกันครับ เสียนจะเป็นพระพุทธนะฮะ อ่า อันนี้เอาตรงๆมีการบูรณะมาตรงๆเลยครับตัวองค์พระนี่เป็นพระเก่าองค์เก่าครึ่งหน้าจะเป็นองค์เก่า นะครับผมอันนี้ผมซื้อมาศึกษานะครับนี่เก่าเห็นไหม นี่เก่า นี่สังกติจัวตรงเอวนี่ อันนี้เป็นตัวองค์นี้เป็นสำริดนะครับผมองค์นี้เป็นสำริดนะ ขึ้นมาถึงเสียนครึ่งหนึ่งเป็นสำริด สังเกตเม็ดอ่าเม็ดที่เสียนนะมันจะมีเม็ดเล็กเห็นไหม ชิ้นส่วนเก่าจะเป็นแค่เม็ดเล็กนะ ข้างบนจะเป็นเม็ดใหญ่คือการบูรณะมาอีกทีหนึ่ง เป็นบูรณะเก่านะ อันนี้บูรณะเก่า อันนี้ซื้อมาศึกษานะครับบูรณะเก่าผมก็ชอบด้วยแหละหน้าท่านสุดยอดเลย ดูเข้มขรึงมาก ของเก่าท่านเนี่ยถึงขอบบริเวณตานะครับผมการบูรณะมาถึงตา อาจจะทำคิ้วใหม่ทำอันนี้ใหม่นะครับผม ฐานนี่ก็คือบูรณะมาทั้งหมดเลย นี่ ฐานนี้บูรณะมานี่เลย ก็คือไม่มีอะไรครับฐานบูรณะมาแน่นอน แล้วตั้งบูชาก็โอเคครับพระ เก่าแต่บูรณะมา วันนี้ผมว่าจะลงทอง นะครับ มาดูอีกสององค์สุดท้ายนะครับผมอันนี้ จะเป็น แต่เป็นได้นอกจากพระรัตนะนะครับผมพระรัตนปางสมาธินะครับผม อันนี้หน้าตัก อยู่กับสามนิ้วอ่ะง่ายๆ ถ้าภาษาพระก็สามนิ้วหย่อนนะครับผม เป็นรัตนะ ปางสมาธินะครับผม อันนี้เป็นพญานาคนะครับผม ก็คือจะมีสิบสองราศีจะมีไก่ก็มีครับผมมีหลายๆอย่างในสิบสองราศีวัวก็มี ก็แล้วแต่ว่าจะได้อะไรมานี่ผมได้พญานาคมา อ่าส่งเครื่องนะครับอ่า นี่ คนนิยมเยอะครับช่วงนี้ และก็ของเก๊โคตรเยอะเลยนะครับผมต้องดูให้เป็นนะครับ ทำทำเหมือนทำเหมือนแท้ครับผมต้องดูดินให้ออกนะครับผมดิน ดินพระรัตนะดูให้ออกจะไม่แดงแจ๋จะไม่ดำขนาดนั้นนะนี่จะดูแบบเนี้ย ดินจะเป็นดินเก่าๆนะฮะ อันนี้ไหม รอยแมงแมงมุมอันนี้น่าจะเป็นรอยขี้แมงสาบเก่านะครับเต็มเลยอ่า บูการบูชาศึกษานะครับผม และพระรัตนโกสินทร์นี้จะเป็นเนื้อสำริดนะครับผมเป็นสำริดนะสำริด ลงรักปิดทองเหมือนกัน อืม เป็นสำริดนะครับผมอันนี้ ยุบกลางๆฮะ ยุบกลางๆมันจะมียุบต้น ก็มีราชการน่าจะเป็นราชการที่สามที่สี่ไอ้สี่ห้า ราชการที่สามก็น่าจะมีสามสี่ห้านะครับเขาเรียกยุบต้น แล้วก็หกเจ็ด เอ่อ สามสี่สามสี่ยุบต้น ห้าหกยุบกลาง อ่ายุบยุบปลายยุบอ่าเขาเรียกยุบเสาชิงช้าอ่าราชการที่เจ็ด นะครับผมอ่าจะให้ดูนี่อันนี้ยุบยุบยุบปลาย อันนี้ผมเปลี่ยนเป็นยุบกลางแล้วกันอันนี้ยุบกลางนะฮะ อันนี้เป็นยุบปลายราชการที่เจ็ดนะครับผมเจ็ด เพราะว่าออกจากราชการที่เจ็ดมาแล้วก็จะเป็นพระราชการนะครับผมจะไม่ใช่รัตนะแล้ว นี่นะครับผม ฐานบัวกีบบัวคว่ำบัวหงายฮะ บัวบนบัวบัวคว่ำบัวหงายนะครับบัวคว่ำบัวหงายนะครับ อันนี้เป็นพระยุบเสาชิงช้าอ่าครับผมยุบปลายของรัตนโกสินทร์ นี่ นะครับผม เป็นเนื้อสำริดเหมือนกันนะครับผม ผมหาพระทำไมชอบปางสมาธิ นะครับเพราะผมเกิดวันพฤหัสบดี ผมจะชอบพระปางสมาธิมากกว่าปางมารวิชัยแต่ปางมารวิชัยผมก็มีนะครับผม นี่นะครับผม ก็ อะไรมีความรู้อะไรมีสาระก็จำเอาอะไรไม่มีสาระอะไรที่ผมพูดไปแล้วเออมันซ้ำกันก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ลืมๆไป โอเคนะครับผมอันไหนดูแล้วมีความรู้ก็จดจำไว้นะครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับวันหลังถ้ามีพระองค์ใหม่มาหรืออะไรจะเอามาให้ดูมาให้ชมกันนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับ